พูดถึงเรื่องแก้จนเนี่ยพลังประชารัฐ คือเขาชูนโยบายเขาจะไปต่อยอดเรื่องของบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างควรจะต่อยอดไหมหรือว่า ควรจะยกเลิกไปเลย
คือ ไอมองว่าเราต้องเราต้องมองในผลประโยชน์ของประชาชน
ครับ
นะคะผลประโยชน์ของประชาชน ซึ่งไอมองว่าประชาชนเองอยากที่จะรับอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ยิ่งถ้าเกิดมีการช่วยเขาแต่อย่างที่ไอบอกในในความเห็นส่วนตัวไออยากจะให้มีการเสริมหรือเพิ่ม ในส่วนของการที่เราจะให้เบสประชาชนได้มีโอกาสทำมาหากินมากยิ่งขึ้น เพราะมันทำให้เขาเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพราะไอไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะสามารถ
ครับ
support ตรงนี้ให้เขาในอีกยาวนานแค่ไหนไออยากให้คนรุ่นใหม่นะคะ เป็นคนที่ได้แสดงศักยภาพของตัวเอง เพราะไอเชื่อมั่นในในศักยภาพของคนรุ่นใหม่นะคะ
เออ ครับ
ค่ะ
น้องวิวเป็นยังไงบัตรพลังประชารัฐเนี่ยของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยบัตรคนจนเนี่ยเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆก็อย่างที่คุณอายบอกนะคะประชาชนก็อยากจะรับอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจริงๆเนี่ยในการช่วยเหลือประชาชนในระยะยาวเนี่ยเราควรจะสอนให้เขาเนี่ยสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ครับ ครับ
ค่ะอย่างพรรคชาติพัฒนานะคะเราก็มีนโยบายหลายข้อที่จะลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาแล้วก็ทำให้คนเนี่ยสามารถสร้างอาชีพได้ตัวเองอย่างเช่นการที่เราเนี่ยให้โอกาสคนเนี่ยได้เรียนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถมีความรู้ได้ทำให้เขาเนี่ยสามารถมีความรู้ที่จะบูรณาการนำมาประกอบอาชีพได้เราจะมีให้มีอ่าที่คล้ายๆ ที เค Park ในทุกๆอำเภออย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็นแหล่งที่ให้คนเนี่ยได้มาเรียนรู้รวมทั้งกับเป็นที่ที่ให้คนที่จะทำธุรกิจเนี่ยได้มาพบปะพูดคุยกันตรงนี้เนี่ยก็เป็นการสอนให้กับคนได้มีอาชีพได้รู้จักธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะน่าจะดีกว่า
ครับ อืม ครับ ครับไทยรักษาชาติแล้วฮะคุณเนยฮะ
ค่ะ
เห็นด้วยกับบัตรพลังประชารัฐไหม
ถ้าในเรื่องนี้ ในมองว่าถ้าในต่างประเทศนะคะเขาจะมีสวัสดิการที่จะดูแลคนยามหลังเกษียณนะคะซึ่งนั่นหมายถึงการจัดเก็บภาษีเนี่ยเป็นไปตามระบอบระเบียบแล้วก็นำมาใช้พัฒนาประเทศอย่างถูกต้องเขาก็จะกันเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะดูแลประชากรในยามแก่เฒ่านะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่เงินที่ เอามาแจกไปฟรีๆอย่างเงี้ยคิดว่าไม่น่าจะช่วยประโยชน์ได้นานค่ะ
อืม ครับคือแจกฟรีๆไม่น่าจะช่วยได้นาน
ค่ะ
อ่าทางคุณเอ๋ว่ายังไงฮะ
ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็
คือ บัตรเนี่ยชื่อเดิมคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เห็นทางหัวหน้าพรรคบอกเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็นบัตรบัตรพลังประชารัฐ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อยอดอีก
ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วจากความเข้าใจของคนส่วนใหญ่นะคะก็จะมองว่าทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแจกบัตรประชารัฐเนี่ยขึ้นมาเพราะว่าเอ่ออยากจะแจกเงินอย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นการแจกเงินอย่างเดียวนะคะในเรื่องของนโยบายต่างๆที่สอดคล้องนะคะกับในเรื่องของบัตรประชารัฐเนี่ยนะคะบัตรประชารัฐเนี่ยคือสวัสดิการอยู่แล้วสวัสดิการเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ทางรัฐบาลเนี่ยจะต้องมอบให้กับประชาชนอยู่แล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของการจัดโครงสร้างทางด้านเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยคือเรามีเงินนะคะให้กับคนยากจนก่อนคนที่มีรายได้น้อยเพื่อให้เขามีสวัสดิการเพื่อให้เขามีกำลังใจเพื่อให้เขามีความหวังนะคะที่จะเดินหน้านะคะแล้วก็ประกอบอาชีพต่อไปแต่ไม่ใช่
ครับ
พรรคพลังประชารัฐนะคะจะมอบให้แต่เงินอย่างเดียวแต่ว่ายังมีในเรื่องของเศรษฐกิจประชารัฐนะคะเราไม่ละเลยค่ะในเรื่องของการสร้างอาชีพหรือว่าการสร้างระบบการศึกษาที่ต้องสอดคล้องกับการสร้างทักษะทางด้านอาชีพต่างๆนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่ที่บอกไว้นะคะว่าเราจะต้องพัฒนานะคะในเรื่องของทักษะทางด้านอาชีพรวมถึงเปิดโอกาสนะคะเปิดช่องทางในเรื่องของการที่ภาครัฐเองเนี่ยเป็นตัวกลางนะคะในเรื่องของการช่วยช่องทางทางด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์ต่อไปเนี่ยนะคะใครมีสินค้าอะไรก็ตามแต่ของเราอาจจะมีอยู่อย่างเดียวก็ตามแต่ว่าเราอยากจะอยากขายไปทั่วโลกเลยเนี่ยเข้ามาได้เลยค่ะตอนนี้ก็คือจะมีการเปิดเว็บไซต์นะคะในเรื่องของ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เอ่อ Bangkok OK Shop นั่นเองค่ะเป็นเว็บไซต์ส่วนกลางสามารถนำเข้ามาขายแล้วรัฐจะเป็นคนช่วยในเรื่องของการตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับ อา อนาคตใหม่เห็นจี้จุดอ่อนพลังประชารัฐเรื่องนี้มากเลย คุณป๊อปเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงกับที่เอ๋พูดมา
คือส่วนตัวป๊อปอะ ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะคะตรงที่อย่างที่พี่คุณบรรจงบอกอะค่ะ
ครับ
ชื่อโครงการกับชื่อพรรคมันคือชื่อเดียวกัน
ครับ
ถูกไหมคะ อันนี้เราก็พรรคก็มองว่า เราไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการหาเสียงหรือเปล่า ทางทางพรรคเนี้ยมีโอกาสที่จะใช้ชื่อนี้ในการหาเสียง แล้วก็เป็นการหาเสียงเป็นการเป็นนโยบายในระยะสั้นนะคะ
ครับ อ่า
ซึ่งอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ ของประเทศในระยะยาวเท่าไหร่
อ๋อ ไม่ได้ตอบโจทย์ มองแบบนี้
ใช่ค่ะ
คุณโยว่ายังไง อยู่ฝั่งไหนระหว่างควรมีหรือไม่ควรมี
จริงๆเรา จริงๆเราโยเองเนี่ยโยไม่อยากวิจารณ์นโยบายของพรรคอื่นๆดีกว่าเราดูพรรคของเราเองดีกว่า
ครับ อ่า
อย่าไปวิจารณ์ของเขาแต่ว่าถ้าถามโยเนี่ยโยมองว่ารัฐบาลแต่รัฐบาลที่ออกมาค่ะพอเปลี่ยนรัฐบาลครั้งหนึ่งเนี่ยนโยบายต่างๆที่ถูกดำเนินการมาแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยน
ครับ
แต่โยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันคือนโยบายที่ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพรรคขั้วเดียวกันคนละขั้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้เรามองถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งดีกว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วมีต่อแล้วก็ต่อยอดพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปโยว่าอย่างเงี้ยจะตอบโจทย์แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
อืม ครับ ครับ มี
หนูหนูยังไม่ได้ตอบเลยค่ะ
อ้าวเชิญฮะ อยากจะตอบประเด็นนี้ใช่ไหม
หนูอยากตอบอันนี้
เชิญฮะ
หนูมีความรู้สึกว่าอะไรที่ประชาชนได้ประโยชน์เนี่ย
ครับ
มันดีเสมอ เพราะพวกเราเข้ามาเป็นนักการเมือง
อืม
ก็เพื่อจะทำให้สังคมถูกไหมคะ แต่บัตรประชารัฐหรือบัตรบัตรที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเราก็ต้องดูให้มองเข้าลึกลึกไปกว่านั้นอีกที่ว่า
ครับ
ตรงนี้มันทำให้เกิดการ รวยกระจุกจนกระจายหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรามาดูดีๆนะคะ
อ่า
บัตรนี้จะสามารถใช้ได้เฉพาะร้านค้าที่ มีมีตาว่าใช้บัตรนี้ได้
ครับ
ฉะนั้นจะดีกว่าไหมพรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายนะคะที่ ได้ ได้สวัสดิการตรงนี้เหมือนกันแต่สามารถเอาไปใช้ที่ร้านไหนก็ได้ เพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น
ครับ อ่า คือทางนี้บอกว่าโครงการที่ผ่านมาเนี่ยใช้เฉพาะได้บางร้าน ก็เหมือนกับว่าเงินเนี่ยมันไปกองอยู่บางบางจุด ทางนี้ว่ายังไงฮะ
จริงๆเราจะมองแบบนั้นก็ไม่ได้สักทีเดียวนะคะ เพราะว่าพูดถึงเราก็ไม่ได้เฉพาะกระจุกอยู่แต่ที่ใดที่หนึ่ง
ครับ
จริงๆแล้วบัตรประชารัฐเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ครอบคลุมครอบ
ครับ
ควบคุมทุกพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการกระจายในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเช่นกันค่ะ
อ่า อ่าตอนนี้ไปปรับแก้เงื่อนไขใหม่หมดแล้ว
ยังไงก็ค่ะก็ก็อยากจะให้เออเปิดใจแล้วก็มองในเรื่องของนโยบายของของแต่ละแต่ละพรรคดีกว่าค่ะ
ครับ ก่อนที่จะมาลงสสลงสมัครสสเนี่ยแต่ละคนเนี่ยทำอะไรกันมาบ้าง ผู้ผู้ชมทางบ้านจะได้รับทราบนะฮะน้องวิวนี่ทราบดีอยู่แล้วเป็นอดีตนักเทควันโด
ค่ะ
เอาก่อนมาลงสมัครนี่ทำอะไรยังไงแนะนำนิดนึง
ค่ะก็หลังจากที่ได้เหรียญโอลิมปิกแล้วนะคะวิวก็ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการกีฬานะคะก็เป็นเปิดโรงเรียนสอนด้วยนะคะแล้วก็ทำโครงการที่ออกไปสอนเทควันโดเด็กตามชุมชนด้วยค่ะแล้วก็ตามโรงเรียนที่อยู่ทุรกันดารแล้วก็
ครับ ครับ
จัดอีเวนต์เป็น event organizer ที่เกี่ยวกับกีฬาก็คืออย่างเทควันโด
อืม
วิวก็คือจัดเทควันโดไทยแลนด์ลีกเป็นผู้ริเริ่มแล้วก็จัดแล้วก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยนะคะ
อ๋อ ครับ คือก็มาสอนด้วย
ก็หวังว่า สอนด้วยแล้วก็ทำ academy แล้วก็แล้วก็ทำลีกกีฬาด้วยเพราะว่าการพัฒนากีฬาเนี่ยมันก็ต้องครบวงจรนะคะรวมทั้งจัดอีเวนต์เทควันโดที่เป็นรายการทั่วประเทศสำหรับเด็กทุกๆภาคอะค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับครั้งนี้ลงบางแคเลย
บางแคค่ะ
บ้านบ้านอยู่บางแค
บ้านไม่ได้อยู่บางแคค่ะแต่ว่าบ้านของท่านหัวหน้าพรรคและท่านประธานที่ปรึกษาอยู่บางแคค่ะ
อยู่ไหน อ๋อบ้านคุณสุวัสดิ์ลิปตาพัลลภอยู่บางแค
ใช่ค่ะ
ก็เลยให้วิวมาลงบางแค
ค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะเอามาที่คุณเนยนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรมาก่อนหน้านี้
ก็หลังจากที่เรียนจบปริญญาโทนะคะ ก็ไปเรียนต่อทางด้านบุคลิกภาพค่ะที่เมลเบิร์นนะคะพร้อมทั้งอังกฤษธุรกิจด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ครั้งหนึ่งค่ะก็เคยเป็นนางงามนะคะ เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ ไปประกวด Miss Global Beauty Queen
อ่า
ในปี